แฟนคนล่าสุดเป็นไงหนูตอบว่าอะไรนะ
แฟนคนล่าสุดเหรอ
แบด
แบดเออ
ก็นั่นแหละที่แบบว่าหนูโสดมาสองปีเพราะว่าไม่กล้าไม่กล้ามีแฟนใหม่
อืม
เหมือนพอเลิกกันช่วงแรกๆเขาตามรังควานรังควานหนักเลยอะ
คือหมายถึงว่าเราเราเป็นคนบอกเลิกเหรอหรือว่าเขาเป็น
ใช่
หรือเขาบอกเลย
คนบอกเลิก
หนูเป็นคนบอกเลิกค่ะ
อ๋อ
เหมือนว่าแบบว่ามัน
รังควานคือหมายถึงว่าแบบคอยตาม
ตาม
อืม
ตามมาง้อหรือว่าตามมาแบบ
ตามง้อค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วเขาไม่ตาตามมาง้อแต่ว่าวุ่นวายกับชีวิตเรา
วุ่นวายหนูโทรแจ้งตำรวจเลยอะใช่เป็นถึงขั้นนั้นเลยอืม
อืม ก็มีแบบพอพอหนูจะขับรถออกมีกระโดดขึ้นไปบน
จอด
เออ
รถนะเกาะตามเงี้ย
บอกอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าหรือกระโดดขวางหน้ารถ
ไม่
ใครก็จะไปทำขนาดนั้นแหละไอ้โม
อะไรนั้นน่ะ
ไม่ไม่
ไม่ให้ไปแล้วแม่จะไปมุกจะไป
เอ้ยทำไมวะ
อะไรอย่างนั้นน่ะ
ดูละครเยอะอันเนี้ยต้องเลิกดูละครก่อน
อ๋อโอเคโอเค
ถ้าถ้าเจอแบบนั้นสักครั้งในชีวิตอะน่าจดจำ
เออ แบบอะไรอย่างที่หนูบอก
ขับขับรถมาจอดขวางหน้าบ้านไม่ให้เราขับรถ
อ๋อ
มาเรียนอะไร
อ๋อก็คล้ายๆอยู่นะก็
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อ๋อ
คล้ายๆกระโดดขวางแต่
อ๋อ
นั่นแหละ
แค่เอารถ
หนูก็เลยแบบโทรโทรหาตำรวจ
แล้วเราทำไง
อ๋อเพราะ
อ๋อ
ใช่เขามาเขาเขามาตอนกลางคืนแบบช่วงเกือบเช้า
เราจะต้องกลับถูกไหม
น่ากลัวไม่หมายถึงไอ้คนที่กระโดดขึ้นไปก่อนรถเนี่ยน่ากลัวมากเลย